สัพพังอปะราทังขมะทะเม ภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปะราทังขมะทะเม ภันเต อุกาสะขมามิ ภันเต
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ